Super Ballon d'Or บัลลงดอร์ในตำนานคืออะไร ใครคือตำนานคนต่อไปที่คู่ควร สืบเนื่องจากเพจบัลลงดอร์โพสต์ข้อความปริศนาเกี่ยวกับรางวัลอันหายาก ที่หลายคนอาจไม่เคยรู้จักมาก่อน นั่นคือ Super Ballon d'Or รางวัลพิเศษที่ไม่เหมือนกับบัลลงดอร์ทั่วไป และมีเพียงหนึ่งเดียวในประวัติศาสตร์ฟุตบอล พร้อมตั้งคำถามชวนคิดว่า ถ้ารางวัลนี้กลับมาอีกครั้งในยุคปัจจุบัน ใครคือคนที่คู่ควร แล้ว Super Ballon d'Or คืออะไร ทำไมมันถึงถูกยกให้เหนือกว่าบัลลงดอร์ และกลายเป็นรางวัลที่โลกลูกหนังมีเพียงหนึ่งเดียวมาตลอด ก่อนที่ช่วงหลังจะเริ่มมีข่าวลือหนาหูว่า รางวัลอันทรงเกียรตินี้อาจหวนกลับมาอีกครั้งในอนาคตอันใกล้ Super Ballon d'Or คืออะไร Super Ballon d'Or ถูกสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ สามสิบ ปีของนิตยสารแฟรงซ์ฟุตบอลในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า โดยมอบให้กับนักเตะที่ถูกโหวตให้เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในช่วงปี หนึ่งเก้าห้าเก้า ถึง หนึ่งเก้าแปดเก้า และคะแนนโหวตมาจากผู้คน สาม กลุ่มคือ คณะกรรมการของแฟรงซ์ฟุตบอล อดีตผู้ได้รับบัลลงดอร์ และแฟนบอล รางวัลนี้จำกัดเฉพาะนักเตะยุโรปตามกฎบัลลงดอร์ในขณะนั้น ทำให้ตำนานอย่างเปเล่และดิเอโกมาราโดน่าไม่มีสิทธิ์ลงชิง ตัวถ้วยรางวัลมีดีไซน์โดดเด่น ประกอบด้วยลูกฟุตบอลทองคำขนาดใหญ่ ตั้งอยู่บนฐานคริสตัล พร้อมประดับด้วยลูกฟุตบอลทองคำขนาดเล็กโดยรอบ ใครเคยครองรางวัล Super Ballon d'Or รางวัล Super Ballon d'Or มอบเพียงครั้งเดียววันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หนึ่งเก้าแปดเก้า ให้กับอัลเฟรโด ดิสเตฟานโน ตำนานของเรอัลมาดริด ดิสเตฟานโนซึ่งเป็นคนอาร์เจนตินาแต่มีสัญชาติสเปน ชนะการโหวตเหนือโยอันคราฟและมิเชล ปลาตินี ด้วยผลงานอันยอดเยี่ยม ทำ สามร้อยแปด ประตูใน สามร้อยเก้าสิบหก นัด และพาทีมคว้า สิบแปด ถ้วยรางวัล รวมทั้งแชมป์ยูโรเปียนคัพ ห้า สมัย หนึ่งเก้าห้าหกถึงหนึ่งเก้าห้าเก้า รางวัลนี้เคยจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์เรอัลมาดริดในสนามซานติอาโกเบนาเบล ก่อนจะถูกนำออกประมูลในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถ้ารางวัลกลับมา ใครคือตัวเต็ง ถึงปัจจุบันยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการว่าแฟรงซ์ฟุตบอลจะจัดมอบรางวัล Super Ballon d'Or อีกครั้ง แต่ก็มีการคาดการณ์จากแฟนบอลและสื่อต่างประเทศว่า ปี สองพันยี่สิบเก้า อาจเป็นโอกาสพิเศษในการมอบรางวัลนี้อีกครั้ง เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี นับตั้งแต่มีการมอบครั้งแรก และถ้าเกิดขึ้นจริง สองรายชื่อที่แฟนบอลทั่วโลกมองว่าคู่ควรมากที่สุดคือ ลิโอเนล เมสซี่ เจ้าของบัลลงดอร์ แปด สมัย แชมป์โลกกับอาร์เจนตินา สองพันยี่สิบสอง และอีกสารพัดรางวัลสถิติตลอดอาชีพ คริสเตียโน โรนัลโด เจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ ห้า สมัย ดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก และทีมชาติโปรตุเกส ซึ่งกำลังเดินหน้าไล่ทุบเป้าหมายยิงครบ หนึ่งพัน ประตู หลังจากทำไปแล้ว เก้าร้อยสามสิบแปด ประตู ตลอดเส้นทางอาชีพค้าแข้ง แล้วผู้อ่านทุกท่านคิดว่า ถ้า Super Ballon d'Or กลับมาอีกครั้ง คุณคิดว่าใครควรได้ครอบครองรางวัลระดับตำนานนี้